การ์ตูน Minecraft ให้เสียงภาษาไทยโดย เค ไอ เค ที วี เฮ้ย เข้าเกมดีกว่า เข้าเซิร์ฟนี้ ไหนดูสิ ทุกคนมีคู่ ทุกคนมีคู่กันแล้ว นายดูตรงชะตรงตรงนี้สิเฮ้ย ทุกคนมีคู่หมดแล้วเราคู่กับใครเนี่ย สวัสดีเพื่อน ไม่เอาดีกว่านะ โอเค สวัสดีเพื่อน เออ เอาละ ให้สร้างอะไร บ้าน บ้านเหรอ งานที่ฉันถนัดเลย วาง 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 เกม Minecraft มีแต่วางเท่านั้น วาง วาง วาง
เฮ้ยกี้อยู่ดิ
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาปลาไหม นี่ ต่อ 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 บ้านเราต้องสวยที่สุด นี่ ต่อ เอ้ย อะ ย่า ย่า ว้า บ้านของเราเสร็จแล้ว
หกเมืองนำ
บ้านของเราก็เสร็จแล้ว บ้านของเราสวยจังเลย บ้านของเราก็เสร็จแล้วนะ โอเค บ้านของฉันเสร็จแล้ว แย่แล้ว ลืมต่อเติมข้างหลัง เวลาหมดแล้ว ไม่ เออ นี่คือบ้านเหรอ เอาแดงไป โอ้โห บ้านสวยมาก บ้านสวยมาก แล้วบ้านพวกเรา เอาแดง เอาเขียวไปเลย นี่คือบ้านของพวกเรา นี่คือบ้านของพวกเรา สมชื่อว่าบ้าน สัตว์เอ้ย เอาแดงไปเลยเหี้ย นี่คือบ้านของพวกเรา เออ บ้าน บ้านมึงเหรอ เอาแดงไปเลยสัตว์ อ้าว ไม่ใช่เหรอ นี่บ้านของพวกเรา นี่บ้านของพวกเรา นี่บ้านของพวกเราเอง เออ บ้านของฉัน ลืมต่อเติมข้างหลัง อะไรวะ โอ้ บ้านอย่างหรู ใครสร้างวะ สร้างวะเนี่ย ใครสร้างวะเนี่ย ใครสร้างวะเนี่ย โอ้ นายเหรอ
โอ้ที่
บ้านชนะ
ที่ไหนชนะ เออ
ยิ้มแล้วเขา กอบใจเพื่อนไม่เป็นไรเรายิ้มกัน
ครับ
ขอแค่นี้ก่อนนะ